สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงอมรรัตน์ อาภรณ์วิชานพ กุมารแพทย์ประจำโรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์ค่ะ กับคำถามที่ว่าเด็กตัวเหลืองคืออะไร เดี๋ยวเราจะมาทราบคำตอบกันค่ะ ภาวะเด็กตัวเหลืองนะคะ เราเจอได้ในเด็กของโซนเอเชียค่ะ เอ่อ เด็กโซนเอเชียเกือบทุกคนจะมีภาวะเหลืองอยู่แล้ว คุณพ่อคุณแม่อาจจะสังเกตได้จากสีผิวของน้องค่ะ แต่ถ้ารู้สึกไม่แน่ใจนะคะ วิธีการดูอีกแบบหนึ่งก็คือการกดลงไปที่กระดูกหน้าอกของน้องค่ะ แล้วก็ยกนิ้วขึ้น จากผิวที่ขาวซีดจะเริ่มมีสีเหลืองขึ้นมา เราก็จะพอดูได้ว่าน้องเหลือง ส่วนเหลืองมากหรือเหลืองน้อย ถ้าเหลืองมากเนี่ยน้องมักจะเหลืองจนถึงข้อจนถึงฝ่าเท้าเลยอะค่ะ แต่ถ้าเกิดเหลืองเพียงนิดหน่อยอาจจะมีแค่หน้าเหลืองหรือกระดูกหน้าอกเหลืองนิดหน่อย ทีนี้ถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่มีประสบการณ์หรือไม่แน่ใจ หมอแนะนำว่าให้พาน้องมาที่โรงพยาบาลให้คุณหมอตรวจดูค่ะ สำหรับคำถามที่ว่าเด็กตัวเหลืองอันตรายหรือเปล่า เอ่อ ปัจจุบันนี้การแพทย์ของเราดีขึ้น มีการนัดมาติดตามน้องเร็วมากขึ้น ทำให้เราตรวจเช็คภาวะตัวเหลืองได้เร็ว ถ้าน้องตัวเหลืองมากเกินค่าปกติไปเยอะ เอ่อ สารเหลืองเนี่ยจะไปทำให้เกิดอาการระคายเคืองที่สมอง ทำให้น้องเกิดสมองพิการได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาหลังคลอด คุณหมอนัดมาดูอาการตัวเหลืองหลังคลอด แนะนำว่าให้พาน้องมาทุกครั้งนะคะ ค่ะ สำหรับความเชื่อเกี่ยวกับตัวเหลืองในเด็กทารกนะคะ ผู้- ผู้ใหญ่บางท่านบอกว่าดื่มน้ำเยอะๆจะแก้ปัญหาตัวเหลืองได้ ผู้ใหญ่บางท่านบอกว่าให้พาน้องไปตากแดดเยอะๆจะช่วยให้น้องหายเหลืองได้ คำตอบคือว่าเรามาเข้าใจตัวสารเหลืองก่อนนะคะ สารเหลืองจะถูกขับออกจากร่างกายเด็กได้คือการขับผ่านอุจจาระค่ะถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขับออกทางปัสสาวะเพียงแค่ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลืออาจจะขับทางแสงแดดนิดหน่อย เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือว่าการดื่มน้ำช่วยได้น้อยมากเมื่อเทียบกับการดื่มนมค่ะ ที่สำคัญนมมีน้ำเป็นส่วนประกอบอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นทารกแรกเกิดไม่มีความจำเป็นต้องกินน้ำเปล่าเลยค่ะ ส่วนประเด็นที่สอง การตากแดดก็อย่างที่อธิบายนะคะ เปอร์เซ็นต์น้อยมากที่จะตากแดดแล้วหายเหลือง แต่การออกพาน้องออกไปตากแดดในช่วงเช้าๆ อากาศดีๆ อาจจะช่วยเพิ่มความสดชื่นในการ ในการเลี้ยงดูน้องในอารมณ์ของน้องได้ค่ะ